3 กุมภาพันธ์ 2567 น้องยูกิและยูกิแบรนด์วันนี้เต็มวงทำการแสดงอยู่ที่เจริญสุขโฮมพลัสอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ภาคบ่ายของวันนี้นะครับพี่น้องชาวอำเภอนางรองอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องยูกิส่วนเมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่งานประจำปีวัดคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการขอบคุณผู้ใหญ่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอบคุณของฝาก และขอบคุณรางวัลน้ำใจจากด้านหน้าเวทีจากน้องยูกิเพ็ญผกาและทีมงานครับ เที่ยวทั่วไทยไปกับน้องยูกิวันนี้จะพาไปรู้จักอำเภอนางรอง นางรองเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์เป็นอำเภอที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของจังหวัดและเป็น1ใน4อำเภอหลักที่มีเศรษฐกิจดีรองจากตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับด้วยคำขวัญที่ว่าเมืองโบราณนานเนามะพร้าวเผาน้ำตาลศาลหลักเมืองศักดิ์สิทธิ์เศรษฐกิจก้าวหน้าขาหมูรสดีมีภาษานางรอง มีพื้นที่ทั้งอำเภอ769ตารางกิโลเมตรมีประชากร 113,743 คน หากมาดูประวัติศาสตร์การสร้างเมืองตั้งแต่สมัยขอมเรืองอำนาจเมืองนางรองหรือแคว้นพนมโรง เป็นที่อยู่ของชนชาติขอมขอมได้ปกครองดินแดนส่วนนี้มาเป็นเวลานานได้พบซากเมืองโบราณที่แสดงว่าขอมมีอำนาจในแถบนี้จากปราสาทหินพิมาย และปราสาทหินพนมรุ้ง โบราณวัตถุที่ค้นพบเก่าแก่ที่สุดก็คือเทวรูปต่างๆหม้อหินดินเผาโบราณแบบขอม เมื่อขอมเสื่อมอำนาจลง มอญก็เข้ามามีอำนาจในดินแดนแถบนี้ทำให้เกิดชนชาติใหม่คือขอมมอญ เป็นเขมอญหรือเขมร ซึ่งก็คือขอมนั่นเองแต่มีเชื้อผสมระหว่างมอญกับขอม ต่อมาเมื่อมอญเสื่อมอำนาจลงไทยจึงได้แผ่อาณาเขตเข้าครอบครองดินแดนแถบนี้ต่อมาการแผ่อาณาเขตของไทยในดินแดนแถบนี้จะเห็นได้ว่ามาจากสองทางคือจากนครราชสีมาและทางหลวงพระบาง สันนิษฐานว่าไทยคงจะมาครอบครองดินแดนแถบนี้ในสมัยกรุงสุโขทัยหรือกรุงศรีอยุธยาตอนต้น หลักฐานพอจะอ้างอิงได้คือพระพุทธรูปสมัยโบราณที่ขุดพบส่วนมากเป็นพระพุทธรูปสมัยลพบุรี เมื่อไทยได้เข้ามาครอบครองดินแดนแห่งนี้จึงได้ตั้งศูนย์กลางปกครองที่เมืองนางรองมีเจ้าเมืองปกครองติดต่อกันมาโดยตลอดสมัยกรุงศรีอยุธยาดินแดนแถบเมืองนางรอง เมืองตะลุง ปัจจุบันนี้คืออำเภอประโคนชัย เมืองบุรีรัมย์ เมืองพุทธไทยสงฆ์ต่างก็ขึ้นตรงกับกรุงศรีอยุธยา โดยขึ้นกับข้าหลวงใหญ่ที่นครราชสีมา ซึ่งเป็นข้าหลวงต่างพระองค์ โดยตั้งเมืองชั้นจัตวา เมืองนางรองเป็นหัวเมืองชั้นเอก ความเป็นมาของชื่ออำเภอนางรอง เนื่องจากอำเภอนางรองมีประวัติมาอย่างยาวนาน และปรากฏชื่อมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ดังนั้นจึงพอสันนิษฐานได้3แนวทางคือ 1. อาศัยนามเดิมจากพนมรุ้ง ซึ่งเลื่อนมาจากภาษาเขมรว่าพนมโรง แปลว่าเขาชัน หรือเขาร่อง เป็นเมืองใหญ่อยู่ใกล้เขาพนมรุ้ง จึงเรียกเมืองโรง ต่อมาเปลี่ยนเป็นนางรอง สันนิษฐานที่สองได้มาจากวัดโบราณทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของกำแพงเมือง ชื่อวัดร้อง จึงได้ชื่อว่าเมืองร้อง แล้วเปลี่ยนมาเป็นนางรอง หรือผู้สร้างวัดแห่งนี้เป็นผู้หญิง ชื่อโรง เรียนนางโรง แล้วเปลี่ยนมาเป็นนางรอง ข้อสันนิษฐานที่สามได้มาจากชื่อนิทานในโบราณคดี เรื่องนางอรพิม กล่าวว่านางอรพิมนั่งร้องไห้ จึงได้นามว่านางร้อง แล้วเพี้ยนเสียงมาเป็นนางรอง ส่วนแอดมินขับรถผ่านอำเภอนางรอง ก็สังเกตว่ามีรูปปั้นของนางอรพินอยู่นะครับ อำเภอนางรองแบ่งพื้นที่ออกเป็น 15 ตำบล 188 หมู่บ้าน มีตำบลไหนบ้าง ตำบลนางรอง ตำบลสะเดาชุมแสง น้องโบด น้องกง ถนนหัก น้องไทรและตำบลก้านเหลือง มาถึงที่นี่แล้วนางรอง เป็นอำเภอขนาดใหญ่ของจังหวัดอยู่บนถนนสายโชคชัยเดชอุดม หากจะแวะถนนคนเดินก็เย็นวันศุกร์และวันเสาร์นะครับ เรียกว่าถนนคนเดินถุมเหมือดถุมมอ ซึ่งเป็นภาษานางรอง ซึ่งแปลว่าเยอะแยะมากมาย มีทั้งอาหารคาวหวาน ผักผลไม้ อาหารท้องถิ่นมากมาย สมกับชื่อตลาดเลยนะครับ มาถึงนางรองจะพลาดไม่ได้นั่นก็คือไปกินข้าวขาหมูนางรอง อันนี้ห้ามพลาดเลยครับ เดินตลาดก็ต้องเจอผัดหมี่นางรอง อาหารขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่ง ก็คล้ายๆกับผัดหมี่โคราช แต่เส้นไม่เหมือนกัน จะมีรสชาติที่เผ็ดออกหวาน คือรสชาติที่จัดจ้านกว่า อร่อยมาก คนรุมซื้อกันเยอะเลยนะครับเจ้านี้ หรือหากมีเวลาหน่อยจะไปตามนี้ก็ได้นะครับ อุทยานประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้ง สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต วนอุทยานเขากระโดง บุรีรัมย์คาสเซิล ช้างอารีนา วัดบ้านตะโก ตำบลอีสานเขต ปราสาทเมืองต่ำบุรีรัมย์ วัดเขาอังคาร และวัดพระมารดานินจานุเคราะห์อำเภอนางรอง ของฝากจากแอดมินวันนี้บอกว่าบางครั้งความสุขมันก็ค่อยๆชิงจากเราไปอย่างช้าๆ บางเรื่องต่างมีเวลาทุกอย่างต่างมีที่ไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ละครชีวิตของเราก็ยังไม่จบลง แม้จะมีบางฉากอาจจะมีบางตอนที่เราไม่ชอบใจไม่ถูกใจ เพราะการจากไปของอะไรบางอย่าง หรือการจากลาของใครบางคน คนที่เดินออกไปแล้วไม่กลับมาก็มี คนที่พาเอาความรู้สึกดีๆจากเราไปก็มีหลายคน คนที่เดินเข้ามาเป็นดาราในละครชีวิตจริงของเราก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนที่เขาจะชิงเดินออกจากชีวิตของเราไปอย่างช้าๆ ทิ้งไว้เพียงร่องรอยของวันเวลา พร้อมๆกับความเสียใจกองใหญ่ไว้ให้จดจำ ฉะนั้นแล้ว อย่าท้อกับชีวิต อย่าคิดหนีปัญหา อย่าแค่คำนินทา อย่าดูถูกตัวเอง สู้ๆนะครับ กำลังใจมีไว้แบ่งปัน ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ